สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องก๊อฟอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก๊อฟจะพาเพื่อนๆมาดู ดอกไม้สีชมพูกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสวยมากเลย มีหลายดอกมากเลยนะคะ น่าจะเป็นพันๆดอกนะ น้องก๊อฟคิดว่า เพื่อนๆคะ ได้ดูดอกไม้อันนี้แล้วสวยไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับน้องก๊อฟใหม่ บ๊ายบาย